ปตาอภิวาทนาเสเนสานิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติ อายุวันโน สุขัง พระลังอิสวาสุ พุทโธในใจนะเอามือลง มีคนทักคุณโยมไหมว่าในตัวมีเทพกี่องค์ นาถอนบทถอนพุทถอนทาถอนเอามือลงก่อนนะเอามือลงก่อนเอามือลงก่อนนะฮะ เอามือลงแล้วลืมตา ลืมตานะฮะ เอาโยมเช็ดหน้าซะ เช็ดหน้าซะลูกโยม อภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันเต อายุวัโนสุขังพระลังอิสวาสุถอยล่าง ถอยนะฮะถอยถอย พุทโธในใจ ลุกไหวไหมโยมลุกไหวไหม ลุกไหวไหม ลุกไหวไหมฮะ เอาลุกเลยคุณโยมลุกเลยเอามือแนบตัวนะฮะเอามือแนบตัว ก้มตานาถอนบัวถอนพุทถอนทาถอนพุทธังคลายธรรมังคลายสังฆังคลายอิสวาสุถอยล่างถอยลุกถอยก็ไปนั่งนะฮะ โยมเคยไปรับขันที่ไหนไหมโยมตั้งสติโยมตั้งสติหน่อยตั้งสติไม่งั้นทำงานไม่ได้ โยมตั้ง